อ่ะคุณคอปเตอร์ อันนี้อะไรของคุณครับ
เบิร์ดเบอร์เกอร์
เบิร์ดเบิร์กเอาเอ่อไม่เอาแมสคือออกแล้วจะกินยังไงครับ
แป๊บนึง
อ่ะทำดีๆทำดี
เตอร์หยิบอย่างนี้เลยแล้วกัน
ๆเอาแล้วแต่หนูล้างมือสะอาดหรือเปล่า
สะอาดมาก
ช่วยแยกด้วยคุณโจ ไม่ค่ะของใครของมันค่ะ
แม่ก็ไม่ต้องกิน
ไม่กินค่ะ
เต้นไม่กิน
ก็ได้
โอ้โห
อร่อยไหมลูก
กินไม่หมดหรอกเนี่ย
เดี๋ยวโดนแย่งแน่
พี่วันพี่วันพี่วันไม่พี่วันกินเลยหนูจะหนูจะถ่ายตอนพี่วันกินนะคะ คุณพี่วันค่ะกินค่ะ
คุณวันกินก่อนค่ะ
ไม่เขามีผัดไทยพี่ของเขาอ่ะ
อ่ะพวน
พี่วันเลย
กินเลยเดี๋ยวจะค่อยแย่ง
ยามินเขากำลังมีความสุขกับ TikTok เขา TikTok
กินกินเลย
กินก่อนเลยค่ะ
กินไม่หมดหรอก
ต้องเปิดก่อน
พี่วันกินเลยพี่วันกินเลยพี่วันกินเลย
คุณวันต้องเปิดเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวพวกหนูแย่งค่ะ
เขามีข้าวเหรอเขามีข้าวไหม
ไม่ไม่เป็น
ไม่มี
เออก็น่ากินดี
เอออันนี้
ข้าวญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
อ๋อมีข้าว
ข้าวหน้า
ข้าวหน้า ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวหน้าแซลมอนอ๋อ
ข้าวหน้าแซลมอน
ทุกจานมันมีข้าวหมด
อ๋อ มันไม่ใช่สลัด มันเป็นข้าวหน้าญี่ปุ่นแซลมอน
ของทุกวันที่นี้ที่ไหน
เออแต่มีคนกำลังอยากจะกินนะคะ
อันนี้อันนี้
สังเกตดูได้เลยค่ะว่าตอนนี้กำลังมีคนอยากจะกินค่ะพี่วานพี่อัง
อยากจะแย่ง
อยากจะแย่งมากเลยค่ะ
น่ากินว่ามันคือสลัด
ไม่มีข้าวญี่ปุ่นพร้อม
มีข้อแม้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคุณชิมตรงนี้คุณก็ต้องรีวิวให้ค่ะ ถ้าคุณไม่มี
คุณคอปเตอร์ คุณคอปเตอร์ไม่สนใจใครแล้วครับ
หมดแล้ว
ไม่ได้กินอะไรวันนี้กินน้อย คุณคอปเตอร์ โอ้ยมุมมามน่าดูเลย
เทหมดเลย
อะ
ไม่ใช่หมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างเอา
ไม่อันเนี้ยโต๊ะเขาด้วย
อ๋อ อย่ากินไม้ก็แล้วกันลูก ไม้นี่กินไม่ได้นะ เขียงนี่กินไม่ได้นะลูก
กินไม่หมดจริงๆช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้รีวิวแบบนี้เหรอ
อืมเห็นคอปเตอร์กินน่าอร่อย
หมดแล้วเจ๊
อดอยากมาทั้งวันนี่วันเนี้ย วันนี้ไม่กินอะไรเลย ผิดธรรมชาติมนุษย์คอปเตอร์
สาหร่าย
อืม
ไงคะ
อ่ะ
ยังไม่ได้กิน
อันนี้เขากำลังมีความสุขกับแซลมอน
อันนี้
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ให้แม่
แบ่งให้แม่
อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ
มีการแบ่งให้แม่ด้วย ของตัวเองสั่งผัดไทยนะคะ แล้วก็
แลกกันเลย
อยากกินแซลมอนไม่เขาไม่แลกค่ะเขาไม่แลก
เอ้า
ไม่แลก
กินทั้งสองอย่าง
มาแล้วมาแล้ว
นะครับต้มยำกับหมูฮ้องครับผม
ต้มยำค่ะ
เป็นไงลูก อาหารญี่ปุ่นเลยก็เป็นอาหารญี่ปุ่น
เป็นอาหารญี่ปุ่นเลย
อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้เป็นต้มยำครับผม
ต้มย
ต้มยำกุ้งเหรอคะ ว้าวกับข้าวค่ะสวยมาก
แล้วก็หมูฮ้อง
ำหมูฮ้องค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ อ่า
อ่ะมาแบ่งกัน
เครื่องน่ากินเชียวอ่ะอ่ะแล้วพี่เอาเลยพี่เอาเลย
มามา อ่ะมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้คุณฝนชิมด้วยลูกคุณฝนชิมด้วย
มาชวนมา
แค่แครอทก็อร่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งข้าวมินได้กินได้เลย
เขาทำอร่อยนะ
ให้มินเตินคิวพี่อันไปเกินครึ่งแล้ว
ก็ต้องเอาอีก
คอปเตอร์ เห็นเงียบเงียบผมแอบกินเรียบนะครับ
อิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มแล้ว อิ่มไหมลูก
อิ่ม
อิ่มอ่ะโอเค
เป็นไงคะพี่
เป็นไฟหนูแล้วลูก เป็นไฟหนูแล้ว
อร่อยเหรอคะ
อ้าวแล้วคุณทำอะไรคุณคุณทำไมไม่กินอ่ะคุณเงียบทำไม
รอแกงเหลืองมา
อ๋อคุณรอแกงเหลืองเหรอ อะไรอันนี้อะไรนะ
หมูฮ้อง
เฮ้ยมันคือหมูสามชั้นนะเว้ยแนน
ใช่นั่นแหละทำไมเรากินได้อย่างนี้นะ
เออ แนนกินแต่หมูสามชั้น เตอร์เริ่มเก็บเศษอะไร
เอาให้มันเป็น
หนูกินได้ทุกอย่างยกเว้น
นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะ
ถ้าแม่ไม่เด็กหนูก็จะเปิด
ทุกอย่างเลอะหมดแล้ว
ครับ ปากหนูด้วยลูก ปากหนูก็งอกงอกไอ้นี่มาแล้ว งอกเขี้ยวมาแล้ว น่ารักมากเลยดูมีเขี้ยวสองข้าง อันนั้นนะ
นี่เขามีน้ำจิ้มตรงนี้ด้วยหนูไม่ใช้น้ำจิ้มอ่ะ
แต่เหม็นบุหรี่อ่ะ ทำไมนะ
มีมีอยู่หน่อยนึงอ๋อ มัน ไปได้อยู่นะอัน
ดีไหมพี่ ผัดไทยเราทีหลังเลย ผัดไทยเราทีหลังเลย อืมผัดไทยน่ากินพี่
อะไร
ของโปรดปิ่นโต
คุณโตอยู่ก่อนน่าจะต้องรีวิว
ขาดแกงส้ม คุณคอปเตอร์สนใจ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ได้กุ้งเยอะอยู่นะ
นี้นะคะไปที่ไหน
ได้กุ้งเยอะอยู่นะ
จากผัดไทยค่ะ
มัน
ห้าตัว
สามร้อยสามสิบ
ที่โรงแรม
ยังไม่แวดนะ
หรือว่า
ยังไม่แวดนะ
ผัดไทยเป็นอาหาร
บวกบวก
โต
กินไปเถอะอาหารโรงแรมก็อย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้แหละพี่ เราต้องยอมมื้อหนึ่ง
ชิมชิมคำใหญ่เลย
กินเลยกินเลย มื้อนี้กินแบบเจียมเจียมเนื้อเจียมตัวมากเลย <laughs> เตยหัวเราะเลย กินแบบเจียมเนื้อเจียมตัวนะ เนี่ยครั้งที่แล้วเขาหยกแนนก็ชอบใช่ไหม แนนชอบกินแบบเหมือนพี่เลยอ่ะไม่แต่ว่าแต่ว่าหมูสามชั้นอ่ะ ถ้าพี่จะกินคือต้องเอาไปทอดก่อนนะเหมือนแบบทอดแห้งๆใส่ต้มจับฉ่ายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคอปเตอร์ชอบ
แบบนี้คือ
ไอ
คือแบบเขาไม่
หมูหมูฮ้องไงพี่
ไม่ใช่คือเขาไม่ไม่ไม่ทอด
อ่าหนู
เขาเขาตุ๋นไปเลยเขาต้มไปเลย
หนูก็มันเหมือนพะโล้ไงอืม
แต่ที่เคยกินมันเป็นเปรี้ยวๆเปรี้ยวหวานหวาน
อันนี้เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอันนี้ออกไปทางหวาน
เป็นไงเตย <laughs> เตย เตยบอกอย่ามายุ่งคนกำลังจะกิน
ก่อนเพราะว่าตอนเช็คเอาท์ก็ต้องไปเคลียร์ที่ห้องอยู่แล้วแล้วเขาก็จะได้
ค่ะ วันเช็คเอาท์ก็อย่าให้ล่มนะ เพราะว่าเรา
ไม่ก็คือแสดงว่า
จริงๆค่ะวันนี้มันระบบล่มทั้งวันเลย
ค่ะ ไม่ใช่เราเราจะต้อง
ก็